หัวข้อเรื่องลาว-ล้านช้างกับดินแดนไทย คำว่าล้านช้างนะครับเป็นชื่อรัฐแห่งหนึ่งนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีศูนย์กลางเนี่ยอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำโขงตั้งแต่บริเวณ หลวงพระบางลงมาจนกระทั่งถึงบริเวณจำปาสักซึ่งปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับซึ่ง ล้านช้างเนี่ยนะครับเป็นรัฐแห่งหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปภายในแล้วก็มีพัฒนาการควบคู่กับรัฐอื่นๆในดินแดนรอบข้างมาโดยตลอด แล้วก็มีความสัมพันธ์กับดินแดนประเทศไทยเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าล้านช้างเนี่ยเป็นรัฐของกลุ่มคนที่ใช้กลุ่มภาษาไทยลาวเช่นเดียวกับรัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยล้านนาหรืออยุธยาในดินแดนไทยครับ ล้านช้างเนี่ยมีต้นกำเนิดอย่างปรัมปราคตินะครับปรากฏในตำนานไม่ว่าจะเป็นพงศาวดารล้านช้างหรือนิทานเรื่องต่างๆที่กล่าวถึงกำเนิดผู้คนในดินแดนทางตอนบนของดินแดนประเทศลาวและเวียดนามนะและค่อยๆเคลื่อนย้ายลงมาตั้งหลักแหล่งในลำน้ำสาขาจนกระทั่งลงมาตั้งบ้านเมืองขึ้นได้เนี่ยในบริเวณลุ่มน้ำโขงนะครับรัฐแห่งแรกของล้านช้างก็คือนครหลวงพระบางหรือเชียงดงเชียงทองซึ่งตั้งขึ้นนะครับในราวๆพุทธศตวรรษที่ 17-18 แล้วก็เริ่มมีหลักฐานของการเป็นบ้านเมืองอย่างแท้จริงขึ้นในราวๆพุทธศตวรรษที่ 20 นะโดยมีกษัตริย์สำคัญพระองค์แรกที่มีชื่อในทางประวัติศาสตร์ก็คือพระเจ้าฟ้างุ่ม นะช่วงระยะเวลานี้เองก็จะเป็นช่วงที่ล้านช้างเนี่ยรับเอาพระพุทธศาสนาจากภายนอกเข้าไปเริ่มมีการสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นวัดวาอาราม พระพุทธรูปนะครับรูปเคารพที่สร้างโดยถาวรวัตถุต่างๆขึ้นมานะและในที่สุดเนี่ยรัฐล้านช้างที่เชียงดงเชียงทองก็เจริญเติบโตขึ้นแล้วก็มีความสัมพันธ์กับรัฐโดยรอบเช่นสุโขทัยล้านนาและอยุธยา นะครับต่อมาเนี่ยนะครับประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 นะผลกระทบของสงครามจากหงสาวดีเนี่ยทำให้รัฐล้านช้างที่ นครเชียงดงเชียงทองหรือหลวงพระบางเนี่ยจำเป็นจะต้องย้ายศูนย์กลางลงมาอยู่ที่เวียงจันทร์นะครับโดยขณะนั้นเนี่ยมีกษัตริย์สำคัญก็คือสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช นะก็ทรงนำผู้คนเนี่ยย้ายเมืองหลวงมาที่เวียงจันทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างขวางนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่านะการย้ายนครลงมายังเวียงจันทร์เนี่ยทำให้อาณาเขตของรัฐล้านช้างเข้ามาประชิดกันกับดินแดนของกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นซึ่งตรงกับรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยาในช่วงสมัยอยุธยาตอนกลาง หลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนสองฝั่งโขงมาตั้งแต่โบราณนะครับก่อนอาจจะเป็นก่อนการเกิดล้านช้างหรืออยุธยาอีกนั่นก็คือศาสนสถานที่ชื่อว่าพระธาตุพนมฮะ พระธาตุพนมเนี่ยเป็นเจดีย์ที่สำคัญมากๆองค์หนึ่งซึ่งน่าจะเคยมีการใช้งานเป็นปราสาทในศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์มาก่อน นะครับด้านล่างขององค์พระธาตุพนมเนี่ยมีลักษณะเป็นปราสาทที่ก่อด้วยอิฐมีการสลักลวดลายลงไปบนอิฐนะครับมีการทำเสาอิงที่ประดับด้วยแถบลวดลายซึ่งนักวิชาการล้วนจะกล่าวกันว่าองค์พระธาตุพนมเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับปราสาทในศิลปะแบบจามหรือปราสาทของเขมรในสมัยก่อนเมืองพระนคร นะพระธาตุพนมเนี่ยก็คงจะถูกใช้งานเรื่อยมานะครับจนกระทั่งถึงช่วงประมาณราวพุทธศตวรรษที่ 22-23 ก็ได้มีการบูรณะขึ้นโดยกษัตริย์ของล้านช้างอย่างเช่นองค์สมเด็จพระชัยเชษฐานะครับหรือครั้งต่อมาก็อาจจะเป็นการบูรณะโดยกลุ่มของเจ้าหลวงโพนเสม็กซึ่งเคลื่อนย้ายผู้คนจากทางเวียงจันทร์เนี่ยลงมาอยู่ที่จำปาสัก องค์พระธาตุพนมปัจจุบันจึงมีลักษณะที่ผสมผสานกันนะคือด้านล่างเนี่ยมีลักษณะเก่าแก่ที่เป็นส่วนของ เรือนธาตุนะครับที่เคยเป็นปราสาทในศิลปะจามหรือศิลปะเขมรก่อนเมืองพระนครมาก่อนแต่ในขณะที่ด้านบนเนี่ยถูกต่อเติมโดยการใช้รูปทรงของธาตุหรือเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยมในศิลปะลาว-ล้านช้างนะการบูรณะเนี่ยก็คงมีหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นในอดีตเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วจนกระทั่งถึงช่วงประมาณ ไม่ถึง100 ปีมานี้ที่ทางการของสยามเนี่ยได้มีการต่อเติมส่วนยอดทรงบัวเหลี่ยมเนี่ยให้มีขนาดสูงเพรียวมากขึ้นซึ่งมันก็เป็นสาเหตุทำให้องค์พระธาตุพนมเนี่ยพังทลายลงมานะครับในปีพ.ศ. 2518 ดังนั้นองค์พระธาตุพนมที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นองค์พระธาตุพนมที่ถูกบูรณะขึ้นใหม่ทั้งองค์โดยอิงตามรูปแบบเดิมที่มีการบูรณะโดยรัฐบาลไทยเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2480 นะครับ หลักฐานสำคัญอีกอย่างนะครับที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างกรุงศรีอยุธยา นะในดินแดนไทยกับรัฐล้านช้างนั่นก็คือองค์พระธาตุศรีสองรัก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะหลักฐานเอกสารนะครับก็คือจารึกพระธาตุศรีสองรักเนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าพระธาตุองค์นี้เนี่ยสร้างขึ้นโดยจุดประสงค์เพื่อจะให้เป็นหมุดหมายรอยต่อของแดนต่อแดนระหว่างล้านช้าง ที่เวียงจันทร์กับดินแดนของกรุงศรีอยุธยา นะครับโดยใช้เส้นของลำน้ำหมันนะครับที่เป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นจุดแบ่งดินแดน รูปแบบขององค์พระธาตุศรีสองรักเนี่ยเป็นรูปแบบที่เรียกได้ว่า เป็นจุดกำเนิดของเจดีย์ในศิลปะลาวอย่างแท้จริงนั่นก็คือเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยมนะครับลักษณะสำคัญก็คือมีส่วนฐานเนี่ยที่เป็นฐานบัวลูกแก้วอกไก่และก็รองรับด้วยฐานกลมมนที่เราเรียกกันว่าฐานบัวเข่าพรมแบบที่นิยมในศิลปะลาวพร้อมกับการทำลวดบัวที่เป็นปูนปั้นเนี่ยงอนตวัดนะครับอย่างที่เราเรียกกันว่าลวดบัวงอนประดับเป็นชั้นขึ้นไปนะครับรองรับส่วนที่เป็นองค์ระฆังหรือทรงบัวเหลี่ยมที่คล้ายๆกับทรงดอกบัวตูมแต่อยู่ในผังเหลี่ยม จากนั้นเนี่ยส่วนยอดก็จะมีการควั่นด้วยลวดบัวคล้ายๆกับเป็นบัลลังก์แล้วก็ทำเป็นทรงปลี กรวยสี่เหลี่ยมขึ้นไป ลักษณะนี้เองนะครับของพระธาตุสีสองรักมันทำให้เราสามารถกำหนดอายุการกำเนิดของรูปแบบที่นิยมและเป็นเอกลักษณ์ต่อมาในศิลปะลาวได้อย่างชัดเจนว่าเกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นของพุทธศตวรรษที่ 22 นะเพราะว่ามีเอกสารจารึกของพระธาตุสีสองรักเนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนโดยกำเนิดขององค์พระธาตุสีสองรักและรูปแบบเช่นนี้นะครับก็ยังมีที่มาหลายที่ที่สันนิษฐานกันไว้นะครับส่วนหนึ่งที่สันนิษฐานถึงรูปแบบของบัวเหลี่ยมนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับศิลปะอยุธยานั่นก็คือการสร้างเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมที่น่าจะเริ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันกับการเกิดขึ้นของเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยมในศิลปะลาวด้วยครับ